สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pearl Property นะคะ วันนี้พิงพามาชมบ้านโมเดิร์นสวยหรูอลังการ อยู่ใกล้โซนอ่างซักนอกหรือว่าโซนทุ่งกลมตาหมันนะคะ เป็นบ้านใหม่ค่ะ แล้วก็โครงการนี้ขายดีมากๆ เพราะว่ากำลังเป็นที่นิยมด้วยดีไซน์ของบ้านราคานะคะ แค่ 10.9 ล้านบาท บ้านใหญ่ 3 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 93 ตารางวา เนื้อที่อยู่อาศัยนะคะ 299 ตารางเมตรค่ะยังไงไปดูรายละเอียดภายในบ้านกันค่ะโซนนี้เป็นโซน living room นะคะ เมื่อกี้ประตูที่พิงเข้ามาจะเข้ามาจากทางโซนลานจอดรถนะคะ ตัวบ้านสามารถจอดรถได้ 2 คันนะคะ รถยนต์แล้วก็อาจจะมีมอเตอร์ไซค์เพิ่มเติมได้ ตัวบ้านจะเป็นโมเดิร์นชั้นเดียวค่ะ เป็นแบบ 3 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ แล้วก็ที่นี่ความพิเศษมากๆ คือฝ้าสูงมากๆ โซนที่พิงยืนจะเป็นโซน dining room นะคะ ซึ่งฝ้าสูงประมาณ 5 เมตรเลยล่ะค่ะ แล้วก็โซนอื่นๆนะคะ ก็ประมาณเกือบๆ 4 เมตรเลย เพราะฉะนั้นบ้านเราจะดูโอ่โถงอลังการมากเลย ตัว dining นะคะจะเซตไว้เป็นแบบ 6 ที่นั่ง เพราะว่า 3 ห้องนอนเนาะก็จะพอดี ถัดมาจากโซน dining นะคะ ก็จะเป็นครัวแบบเคาน์เตอร์สวยๆ ครัวนี้ก็จะมีทั้ง European Kitchen แล้วก็ไทย Kitchen นะคะอยู่ข้างนอก ส่วนครัวยุโรปเนี่ยก็จะใหญ่อลังการมากนะคะ ตัว island ก็กว้างขวางมากใช้สำหรับเตรียมอาหารได้แบบเต็มที่เลย ตัวสีนะคะที่นี่จะเน้นเป็นโทนสีเทา สีดำ สีขาว แล้วก็จะมีความเป็นไม้นะคะ ผสมผสานกับ marble ก็เป็นสไตล์แบบโมเดิร์นนะคะ สวยงามมากๆ ตัวครัวใช้ top เป็นลายหินอ่อนสีขาวเทานะคะ แล้วก็ตัว cabinet เองก็จะใช้เป็นตัวสีเทานะคะทำให้ดู เรียบหรูลงตัว ภายในนะคะก็จะตกแต่งมาให้พร้อมเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดเลยนะคะ ในครัวก็จะมีทั้งตู้เย็นไมโครเวฟเตาอบนะคะ เตาทำอาหารเครื่องดูดควัน แล้วก็ตู้ cabinet ต่างๆ ก็จะมาแบบนี้เลยนะคะ อ่างล้างจาน โคมไฟนะคะ ทุกอย่างมีมาให้หมดเลยวอลเปเปอร์ผ้าม่านนะคะ ถัดมาจากโซนครัวยุโรปก็จะเป็นโซนครัวไทยนะคะ ก็ถ้าเราชอบทำอาหารไทยก็เหมาะเลยนะคะ ปิดประตูปุ๊บ เราสามารถทำอาหารตรงนี้ได้เลย ใช้เป็นเตาแก๊สนะคะ แล้วก็ประตูก็สามารถเปิดได้เอาไว้ระบายอากาศสำหรับห้องครัวไทยนะคะ ยังอยู่ในบริเวณโซนห้องรับแขกนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนโซฟาห้องรับแขกก็บิวไว้เป็นชั้นวางทีวีนะคะ แล้วก็มีทีวีเครื่องใหญ่นะคะ ติดตั้งไว้ให้ ชั้นใส่ของเยอะแยะมากมายเลย ตัวโซนโซฟานะคะ ก็เป็นแบบ L shape เป็นโซฟาใหญ่พอสมควรเลยนะคะ มีโต๊ะเป็นโต๊ะกระจกนะคะ ไม้ตรงกลางไว้ให้ ด้านหลังก็บิวไว้ให้แบบสวยงามนะคะ ประตูกระจกทางด้านนี้นะคะ ก็สามารถเข้าได้จากลานจอดรถได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่อันนี้จะเป็นโซนด้านข้าง ซึ่งโซนด้านข้างนี่ก็จะมีสวนอยู่นะคะ ด้านหน้าประตูกระจกก็สามารถเข้าทางด้านนี้ได้ หรือว่าเข้าทางโซนที่พิงค์เปิดเข้ามาเมื่อกี้ก็ได้ ใกล้ๆโซนโต๊ะทานข้าวนะคะ ก็จะเป็นประตูกระจกแบบ 3 บานนะคะ เป็นแบบ Triple Door อันนี้ก็เปิดออกมาปุ๊บก็จะเป็นโซน Terrace นะคะ ความพิเศษของ Layout ที่นี่เลยก็คือสระว่ายน้ำอยู่ตรงกลางของบ้านนะคะ เพราะฉะนั้นทุกห้องเนี่ยไม่ว่าจะเป็นห้องรับแขกห้องนอนทั้ง 3 ห้องนะคะ แต่ละห้องก็สามารถออกไปสู่สระว่ายน้ำหรืออยู่ใกล้สระว่ายน้ำทุกห้องเลยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นจุดนั่งพักผ่อนนะคะ เราจะออกมานั่งเล่นอ่านหนังสือฟังเพลงหรือว่าว่ายน้ำตรงกลางตรงนี้เลยค่ะสระว่ายน้ำก็ประมาณ 6x3 เมตรนะคะ โซนจากุชิไว้ให้ด้วยแบบสามารถนั่งแล้วก็เปิดน้ำวน ตรงกลางก็จะเป็นหลังคาแบบเปิดโล่งนะคะ เพราะฉะนั้นโซนสระว่ายน้ำเนี่ยเราก็จะได้รับแดดนะคะ แดดอุ่นๆช่วงกลางวันนะคะ เวลาเราออกมาว่ายน้ำ เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำแขกแล้วก็ห้องนอนกันนะคะ ห้องนอนจะแบ่งเป็น2โซน โซนทางฝั่งนี้จะมี1ห้องนะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะมีอีก2ห้อง เดี๋ยวยังไงพิงจะเดินช้าๆดูไปทีละห้องนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำแขกค่ะ ห้องน้ำทุกห้องที่นี่ก็จะใช้เป็นโทน marble สีดำนะคะ หมายถึงตัวลายกระเบื้องสไตล์เดียวกันนะคะ แล้วก็ห้องน้ำแขกที่นี่ก็จะมี rain shower ติดตั้งมาให้ด้วยนะคะ ไว้สำหรับเวลาเพื่อนๆมาเที่ยวมาสังสรรค์กันถัดจากห้องน้ำแขกเดินเข้ามา corridor โซนนี้นะคะ ตรงนี้ก็เปิดประตูออกสระได้ด้วย ทางด้านฝั่งนี้ของพิงก็จะเป็นห้องปั๊มนะคะ ก็คือห้องอุปกรณ์สระว่ายน้ำถอยมาอีกหน่อย ตรงนี้จะเป็นห้อง laundry นะคะ ไว้สำหรับซักผ้าตากผ้านะคะ ที่นี่จะบิวไว้เป็นเคาน์เตอร์แบบนี้เลย ก็ใส่เครื่องซักผ้า เครื่องอบผ้านะคะ แล้วก็จะมีโซนเก็บของหรือโซนแขวนผ้าไว้ให้นะคะ ห้องนี้ก็ถือว่าไซส์ไม่เล็กเลยนะคะ ไซส์โอเคมากเลย ถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นห้องแม่บ้าน ห้องทำงานหรือห้องอย่างอื่นนะคะ ก็ถือว่าไซส์ดีเลยค่ะ อันนี้ก็ห้องนอนแรกที่โชว์เลย แต่ละห้องนะคะก็จะใช้โทนสีเทาแล้วก็โทนไม้ในการตกแต่ง มีวอลเปเปอร์ติดมาให้ทุกห้องเลยนะคะ เตียงก็จะเป็น king size มีเบาะมาให้ built-in TV นะคะ built-in โต๊ะแต่งหน้าตู้เสื้อผ้า ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็จะเป็นโทนสีเหมือนกันทุกห้องเลย ก็คือเป็นลาย marble สีดำแล้วก็เป็น rain shower ลายกระเบื้องสีดำนะคะ ห้องอาบน้ำเป็น rain shower เนาะ มีสุขภัณฑ์อ่างล้างหน้านะคะ ใช้เป็นของ Häfele ประตูก็เป็นสีไม้เข้ม เป็นประตูสีไม้แบบนี้ทุกห้องเลย อีก2ห้องนอนนะคะ ก็จะอยู่ทางปีกนี้นะคะ อย่างที่พิงบอกว่าทุกห้องเนี่ยไปสระได้ง่ายเลย ห้องนอนที่2ก็เช่นกัน ประตูห้องนอนที่2ปุ๊บก็จะประตูเปิดลงสระได้เลย ห้องนอนที่2ก็จะไซส์พอๆกับห้องนอนแรกตะกี้นะคะ ดีไซน์ตกแต่งคล้ายๆกันนะคะ วอลเปเปอร์สีเทานะคะ built-in หัวเตียงสีไม้นะคะ ในการตกแต่งเป็นตู้ประตูนะคะ นี่ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้า ตู้ใส่กระเป๋ารองเท้านะคะ เตียงก็จะเป็น king size เนาะ มีโต๊ะแต่งหน้า ห้องน้ำก็จะเป็นโทนสีเดียวกันเลยนะคะ เป็น rain shower marble โทนสีดำ เคาน์เตอร์โทนสีขาว เปิดประตูเข้ามาในห้อง Master Bed นะคะ ความพิเศษก็คือจะมีcorridor ตรงนี้นะคะ ที่เราสามารถเปิดประตูออกไป แล้วจะมี terrace อีกนิดนึงก่อนที่จะลงสระนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็สามารถวางเป็นอาจจะเป็นเก้าอี้นั่งเล่น หรือว่าเป็นเตียง outdoor bed แบบเล็กๆ เอาไว้นอนเล่นนอนอ่านหนังสือนะคะ ดื่มค็อกเทล แล้วก็ว่ายน้ำเสร็จแล้วก็เข้ามาในห้องเราได้เลยนะคะ ห้อง Master Bed ก็จะไซส์ใหญ่กว่าห้องอื่นๆหน่อยนะคะ ก็จะมีspace เหลือพื้นที่เดินรอบๆได้นะคะ เริ่มตั้งแต่ตู้เสื้อผ้านะคะ ก็จะมีชั้นวางของเยอะหน่อยนะคะ ตู้เสื้อผ้าก็จะเป็น4บานแบบใหญ่ขึ้นหน่อยนะคะ ก็จะมีทั้งโซนผ้าแขวนได้ โซนวางกระเป๋าด้านบนนะคะ แล้วก็ด้านล่างก็เป็นโซนเก็บของเก็บรองเท้านะคะ เก็บเสื้อผ้า และมีอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นฝั่งนี้ก็จะเป็นของคุณผู้ชายฝั่งนี้เนาะของคุณผู้หญิงก็ฝั่งโน้นก็ได้นะคะ แล้วก็เตียงก็จะเป็นแบบ king size นะคะ มีโต๊ะทำงาน จริงๆ มุมนี้น่ารักมากเลย เราสามารถใช้เป็นโต๊ะแต่งหน้า หรือโต๊ะทำงานก็ได้ เพราะว่าพิงมองว่าเรานั่งตรงนี้หรือว่านั่งตรงเนี้ย มันก็จะมีกระจกหน้าต่างตรงนี้นะคะ มองเห็นสระว่ายน้ำ เพราะฉะนั้นเวลาเรานั่งทำงานก็จะมีมุมสระว่ายน้ำให้เรานั่งดูนะคะ ในห้องน้ำก็จะมี rain shower นะคะ สุขภัณฑ์ ความพิเศษของห้อง Master Bed นะคะ ก็จะมีbathtub อยู่ข้างใน ซึ่งมี Jacuzzi function ด้วย เราก็สามารถมานอนในอ่างนะคะ ให้มีแบบน้ำวนเพื่อความผ่อนคลายนะคะ แบบสบายๆ เปิดไปตรงนี้ก็จะมองเห็นวิวสระว่ายน้ำ นี่ก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดของบ้านโมเดิร์นวันนี้ที่โชว์นะคะ เป็นบ้านชั้นเดียว 3 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ เนื้อที่ 93 ตารางวา แล้วก็พื้นที่อยู่อาศัย 299 ตารางเมตร พิงหวังว่าทุกท่านจะชอบนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบ House of the Month เลยก็คือเป็นบ้านหลังที่ถูกใจมากสำหรับเดือนนี้ของพิงนะคะ ยังไงติดตามชมกันเยอะๆ ถ้าเกิดมีคำถามคอมเมนต์มาได้ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พิงด้วยนะ ดูกันสัปดาห์หน้านะคะ ว่าพิงจะพาไปดูที่ไหน บ้านสวยคอนโดสวยในพัทยา แล้วเดี๋ยวเจอกันสัปดาห์หน้าจ้า บ๊ายบาย